สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิ่งในเรือนกระจกปลูกผักน่ะ ว่าตอนนี้มีผักอิหยังแหน่ เพาะอิหยังแหน่เด้อจ้าตอนนี้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเลยจ้า อันนี้แถวแรกเด้อจ้า แถวแรกเลยเนี่ยจะเป็นผักแคล บ้านเฮาเอิ้นผักแคลเนาะ แต่ว่าฮอลแลนด์เขาเอิ้น boerenkool กำลังงอกเด้อจ้ะ อันนี้เป็นเม็ดดอกไม้ ถ้าอยู่บ้านเฮาก็สิเอิ้นดอกบานชันละมั้งนี่ ถ้าจำบ่ผิดนี่จ้ะ ดอกบานชันนั่นล่ะเนี่ย งอกดีดี ซื้อเม็ดเขามาเพาะแหม เบิ่ง มีสองแถวเพาะ อันนี้แถวต่อไปนี่ มีสามแถวนี่ ก็ต้นทานตะวันเด้อจ้ะ ต้นทานตะวันพันธุ์น้อยน่ะ ที่ดอกน้อย มันเป็นช่อหนึ่งมีหลายๆ ดอกน่ะจ้ะ อันนี้ก็งอกดีคือกัน งอกดี เนี่ยเดี๋ยวสิถ่ายซองมันให้เบิ่ง เนี่ยมันจะเป็นพันธุ์เนี่ย มันจะแตกกิ่งก้านออกไปแล้วมันจะมีดอก เป็นช่อเป็นช่อหลายดอกอะจ้ะ ดอกน้อย อันนี้คือเบี้ยดาวเรืองจ้ะ เบี้ยดาวเรืองของพี่คนไทยเขาให้เม็ดมา เอามาเพาะก็งอกดีดี ดาวเรือง อันนี้ที่กำลังเห็นน้อยๆ นี่ คือต้นโหระพาเด้อจ้ะนี่ โหระพา โหระพา นี่ก็พี่คนไทยให้มา ยังงอกบ่หลายดอกโหระพา ส่วนอันนี้ อยู่บ้านเฮาเอิ้นดอกคุณนายตื่นสายเนาะจ้ะ นี่ก็เพาะซื้อเม็ดเข้ามาคือกัน คุณนายตื่นสายนี่มีอยู่สองกระถาง เพาะได้สองกระถาง อันนี้ผักแคลที่ว่าเพาะแต่ก่อนแล้วอยู่ในบ้านน่ะ มันบ่ค่อยงาม ก็เลยเอาออกมาด้านนอก มาแยกใส่กระถางด้านนอกอะจ้ะ เนี่ยเอามาแยก มันกำลังสิงามเด้ แยกพวกนางออกใส่กระถางแบบนี้ก่อน พอจักหน่อยก็จะได้แยกไปปลูกด้านนอกอีก นี่มันถี่ไปจ้ะ ชั่วคราว ผักแคล ส่วนอันนี้มันยังบ่งอกเลยจ้ะ สะระแหน่ ซื้อเม็ดมาจากบ้านเฮา พันธุ์สะระแหน่ไทย แต่ว่าบ่ได้เบิ่ง เขาหยิบอันที่ว่าพันธุ์เบิดอายุมาให้เบิ่งดู ก็เลยลองหว่านเบิ่งมันสิงอกบ่ แต่ว่ายังบ่งอกดอก อันนี้อยู่นี่เขาเอิ้นดอกเปตูเนีย งอกดีดี เบิ่งพุ้นน่ะ ซื้อเม็ดเข้ามาคือกัน เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย อันนี้ก็ดอกเปตูเนีย แต่ว่ามันยังบ่งอก อันนี้เป็นพันธุ์ที่ว่าเก็บเม็ดเอง นี่เดียวกันเบิดเลย เก็บเม็ดเอง หรือว่าข้อยเอาดินโรยหน้าหลายโพดตินา มันเลยยากงอก คือกันเบิดเลย ได้หลายกระถาง เก็บเม็ดพันธุ์ไว้ แต่ว่านางก็กำลังงอกขึ้นมาน้อยๆ น่ะ กำลังงอกอยู่จ้ะ แต่ว่ายังบ่หลาย อันนี้ก็ดอกไม้ ดอกไม้ จักกะดอกอิหยังบุ แฟนซื้อเม็ดมาเป็นกระป๋อง มันรวมกันหลายอย่าง แล้วอยากลองหว่านเบิ่งว่าซั่นเดะ อันนี้ก็ดอกไม้ อันนี้ก็งอกดีดี จักกะดอกอิหยังบุพุ้นน่ะ นี่ซองมัน อันนี้ยังบ่ค่อยงอกเลยดู บางอันก็งอกเร็ว บางอันก็งอกช้า นี่ดอกพันธุ์นี่ยังบ่งอกเลยจ้ะ อันนี้ผักคะน้าเด้อจ้ะ คะน้าฮ่องเต้ว่าซั่นเด้ พันธุ์ต้นอัวใหญ่ๆ น่ะ เอามาหว่านใส่กระถางก่อนเนี่ย หว่านใส่กระถางรวมกัน ว่าจะเอาออกมาย้ายแต้มด้านนอก ถ้าอากาศดี มันเลยหนา คะน้าคือกันจ้ะ นี่ก็คะน้า แหม แน่นเปี้ยเลย คะน้ามีอยู่สี่กระถาง อันนี้สะระแหน่จ้ะ ที่ถ่ายเบิ่งตอนนั้นยังน้อยๆอยู่น่ะ ตอนนี้นางงามแล้วนี่ แตกยอดเต็มเลย งาม ผักแพวคือกันนี่ ผักแพวก็งามแล้วนี่ เอาปุ๋ยเก่าโรยใส่ พวกนางกำลังงาม นี่ผักแพว นี่ก็ผักแพว ผักแพวนี่ปลูกง่ายๆเด้อจ้ะ ผักแพว อันนี้ผักบุ้งแก้ว เอาหยอดลงกระถาง กำลังงอกคือกันนี่ อยู่เมืองนอกนี่หอยทากหลายๆเด้ ต้องซื้อของ เขาเอิ้นอิหยังก็เม็ดที่ว่าโรยหอยทากน่ะ มาโรย ซั้นมันกินผักเบิด เบิ่งกำลังงอกตุปุติปิ อันนี้หัวผักกาดเด้อจ้ะ หัวไชเท้าน่ะ ลองหว่านเบิ่งปีนี้ แม่บักอย่างหนา สิได้ย้อนออกทิ้งพุ้นน่ะ ลองดูมันสิเป็นหัวบ่ เคยปลูกหลายปีก่อนมันบ่เป็นหัว แม่ปลูกอยู่นี่ แต่ว่าต้นสมบูรณ์สมบูรณ์เด้อนะ งาม ใบใหญ่ใบงามอยู่พุ้นน่ะ แต่ว่ามันสิลงหัวไอ้บ่ซั่นล่ะ เอาใจยากเด้ ปลูกผักเมืองหนาว หัวไชเท้า หัวไชเท้า อันนี้ผักชีจีนเด้อจ้ะ ผักชีจีนที่ข้อยลงคลิปให้เบิ่งมื้อนั้นที่ว่าหยอดเม็ดหว่านเม็ดน่ะจ้ะ ดูพวกนางขึ้นเต็มเลยตอนนี้ ขึ้นดีๆเด้ หนาเปี้ยพร้อม พุ้นน่ะ ขึ้นดีอยู่ ปีนี้ปกติน่ะ ของทุกปีน่ะ มันจะได้ขยายปลูกเบี้ยผักลงกระถางเด้ ปีนี้มันหนาวโดน จักมันเป็นอิหยังอากาศแม่ โอ้ ผักเลยช้า ย้านปลูกบักพริกบ่ทันอยู่เนี่ย นี่ก็ผักชีจีนที่ว่าปลูกสามกระถางอะจ้ะ หว่านสามกระถาง อันนี้คือฟักแม้วเด้อจ้า ฟักแม้วนี่ย้ายมาไว้ในเรือนกระจกโดนแล้วเด้ บางอันก็แตกดี บางอันก็แตกบ่ค่อยดียอดอะ อันนี้ก็แตกดีอยู่ แนวข้างนอกมันหนาวเนาะ ยามกลางคืน อันนี้เอาลงดินทีหลังเขา มันยังเลยบ่ทันยาวดอก สามกระถางนี่ ฟักแม้ว แต่ว่าแข็งแรงดีดีเลยล่ะยอดอะ ยอดสมบูรณ์แข็งแรงอัว นี่ก็มีแต่ฟักแม้วทั้งนั้นเลยจ้ะ ฟักแม้ว ฟักแม้ว กำลังแตกยอด เบิ่งยอดดูพุ้นน่ะ ยอดแข็งๆ อัวดีดี อันนี้เรือนกระจกหลังที่สองเด้อจ้ะนี่ นี่ก็ผักชีจีนเด้อจ้ะ ที่หว่านเหลือจากไอ้สามกระถางในตู้หลังนู่นน่ะ หลังที่สอง ก็เลยมาหว่านเพิ่มในกระถางใหญ่ นี่ก็งอกดีดี แน่นเปี้ยคือกันเลยเด้เนี่ย พุ้นน่ะ แน่นเปี้ยบ่เป็นหยัง เดี๋ยวอากาศดี พอมันต้นใหญ่ข้อยก็จะหย่อนออกไปแต้มด้านนอก มันแน่นดีกว่าบ่งอกเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ในกระบะ หว่านผักกาดหินเด้อจ้ะ สิให้เบิ่งผักกาดหินข้อย หนาหนาข้อยหว่าน พุ้นน่ะ อุ่มปุ่มอยู่เนาะ <laughs> เวลาหว่านเนี่ย คือสิน้อยเด้เนาะ บัดทีนี้ก็ โอ๊ย เดี๋ยว อีกจักหน่อยก่อนนะ อีกจักหน่อยก่อนนะ คือสิน้อยสิบ่พอ เดี๋ยวงอกแล้วว่าติ ผลออกมาเป็นจั่งใดดี หนาเปี้ย แต่ว่าบ่เป็นหยัง เดี๋ยวพอมันใหญ่ขึ้นมาหย่อนจิ้มโลด ผักกาดหินมันจิ้มป่นแซ่บเนาะจ้ะ บ่เป็นหยัง มันงอกดีแล้ว มันหนาดีกว่ามันบ่งอกนะจ๊ะ อันผักชีลาวมันงอกเอง เพราะเม็ดมันหล่นปีที่แล้ว กระบะนี่มีแต่ผักกาดหินเด้อจ้ะ ผักกาดหิน ผัดทางพุ้นมันคือบ่งอกวะ เบิ่ง คือมันงอกเป็นหย่อมๆ เท่านี้ ข้อยนี่หว่านผักจั่งใดเนี่ย กะบายาวอยู่เด้นี่ มันสิใหญ่ทันที่ว่าจะเอาบักถั่วมาปลูกลงก่อนบ่น้อนี่ นี่มีแต่ผักกาดหินทั้งนั้นเด้นี่ พุ้นน่ะ กาดหิน นี่ถ่ายให้เบิ่งหลายเด้ กะบามันยาว พุ้น อันนี้คือผักคะน้า ผักคะน้าตอนนั้นน่ะจ้ะ ที่เหลือไว้ ตอนนี้นะงามอีกแล้วเด้นี่น่ะ ดูนะ ตัดกินได้อยู่ ตัดผัด เดี๋ยวคลิปนี้จบลงแค่นี้เด้อจ้า คลิปต่อไปจะถ่ายมาให้เบิ่งใหม่อีกอย่างอื่นจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนี้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณที่รับชมจ้า สวัสดีจ้า